สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กตารถมือสองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาชมรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นกระบะแคปนะคะ ท่านใดที่ต้องการหารถกระบะแคปไว้ใช้งานนะคะ เป็นอีกคันหนึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่ราคาค่อนข้างถูกเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นรถบ้านไม่มีแวตนะคะ ถ้าสนใจติดต่อตุ๊กตาได้ที่ 0812887488 ได้เลยนะคะ เข้ามาทดลองขับนัดหมายล่วงหน้าค่ะ คันนี้จะเป็น Nissan Navara นะคะ 2.5e King Cab คันนี้ได้ตัวรถเป็นปี 2016 นะคะ แท้สีดำเลยแบบนี้ ตัวรถไม่มีชนหนักจมน้ำเจ้าของเดิมใช้ ดูแลรักษาดีมากๆเลยนะคะ ได้ตัวรถเป็นสีดำแบบนี้เดี๋ยวพาไปชมรอบๆตัวรถกันนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ไฟสวยๆแบบนี้เลยนะ ยังไฟยังไม่เหลืองเลยนะคะ ไม่มีแตกหักแบบนี้นะ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียว นะคะ แม็กยางเดิมนะคะ จะได้เป็นขอบ 16 นะคะ ตัวนี้ R16 แบบนี้นะคะ ตัวรถสีดำ กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะ 2.5 VGS Turbo นะคะ มือจับก็สีเดียวกับตัวรถ ภายในนะคะ ภายในจะเป็นสีทูโทนนะคะ สีเดาตัดครีม หรือเบจแบบนี้ เบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีครีมแบบนี้เลย ภายในค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะคะ ด้านบนสะอาดสะอ้านเรียบร้อย รถพร้อมใช้งานมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะคะ แบบนี้ มีหน้าจอ มี ปรับ แอร์นะคะ ตัวนี้แบบนี้มือหมุนนะ แอร์แบ็กมาให้ครบนะคะ แบบนี้เลยมาดูด้านผู้โดยสารกันนะ ตัวนี้มันจะเป็นแคปเปิดได้นะคะ แบบนี้ แคปเปิดได้สีเดียว กันก็คือเป็นสีครีมนะคะ แบบนี้เลย ถ้าท่านใดนะคะ สนใจ รถสภาพสวยๆ เป็นรถบ้านนะคะ พร้อมใช้งานไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ตัดต่อคัสซี พวกนี้ของเรานะคะ รับประกันหลังการขายให้ 90 วันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อตุ๊กตามาได้ที่ 0812887488 เลยนะคะ นี่มาพร้อมกับกล้องหลังแบบนี้นะคะ โลโก้มีให้ครบเลยนะ เป็นรถบ้านสวยๆนะคะ ลูกค้าเอามาเทิร์นกับรถ คันเล็กๆไปนะ ไลเนอร์ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะ ว่าห้องเครื่องจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ รถเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลย ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อตุ๊กตาได้ที่ 081-288-7488 เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันสักเล็กน้อยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมากนะคะ อันนี้รถเพิ่งเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ มีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะคะ แบบนี้เลย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ระบบไฟฟ้าให้ 90 วันนะคะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ 1 ปีน้ำมันเต็มถังถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ เช็คช่วงล่างให้พร้อมใช้งาน นี้เรารับประกันให้ลูกค้านะคะ แต่ถ้าท่านใดสนใจจะเข้ามาทดลองขับหรือมาดูรถของจริงนะคะ ก็ติดต่อหรือนัดหมายตุ๊กตามาลุก คันนี้เพิ่งเข้ามายังว่างนะคะ ยังไม่มีติดจอง ถ้าท่านใดสนใจติดต่อตุ๊กตาได้เลยนะคะ 081-288-7488 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามองหารถสวยๆนะคะ อย่าลืมติดต่อตุ๊กตาได้ที่ 081-288-7488 นะคะ เรามีให้เลือกมากมายหลายรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะ SUV นะคะ รถพรีเมียม รถตู้ รถทำมาหากินฟู้ดทรัคนะคะ หัวเดียวตอนเดียวเรามีให้หมดนะคะ ก็ฝากกดติดตามช่องตุ๊กตาไว้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ววันหน้า หรือคลิปหน้าจะเป็นคันไหนนะคะ ก็ติดตามกันไว้ด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ